Honda Click นะฮะ ก็จะบรรทุกแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวเลยอันนี้ แล้วก็ใต้เบาะนะครับ ก็จะมัดแบบนี้ ทริปนี้มัดแบบเติมน้ำมันได้นะ ส่วน Honda Lead นะฮะ ก็จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งทั้งหมดเลย ในนี้ เต็นท์หนึ่งหลังแล้วก็อื่นๆ ถุงนงถุงนอนอะไรเงี้ยครับผ้าห่ม ผ้าปูนะฮะ ส่วนใต้เบาะก็จะมีเต็นท์อีกหลังหนึ่งนะ แล้วก็ ground sheet สองคูณสามแล้วก็สี่คูณหกนะฮะ โลนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง กับเจ้า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะก็ Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บล็อกเครื่องเดียวกันนะฮะ ไปต่างกันที่อัตราการทดของเฟือง ตอนนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยวขวา เข้าอุทยานสามหลั่นนะฮะ แต่มุมกางเต็นท์รอบนี้มากางบริเวณ ริมถนนนะ เพื่อหาความสงบนะ เพราะตอนคืนอาจจะมีเสียงนิดๆหน่อยๆแหละ เลยแบบอยากนอนแบบสงบๆนะ มาสองคันนะ เดี๋ยวของเพื่อนจะตามมานะครับ เอาเต็นท์มาก่อน คนยังไม่มา รอบที่แล้วนะฮะ นอน บริเวณด้านหน้านะ ที่เห็นกัน ตรงนี้นะฮะ รอบนี้ก็เลยเปลี่ยน มานอนริมถนนดีกว่า คาดว่าน่าจะเงียบกว่านะฮะ แต่ตอนเช้านี่น่าจะเอาเรื่องเพราะว่า แดด น่าจะส่องโดนบริเวณตรงนี้ก่อนเลยอ่ะ นี่ก็ ด้านซ้ายนะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งของบ้านเช่านะครับ แนะนำให้ ติดต่อมาก่อนนะ เพราะว่า มีจำนวนน้อยมากนะ แล้วไม่รู้ว่า เช่าได้เปล่า ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในกันนะฮะ อัปเดตปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตอนแรกผมมาจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวชี้ลูกศรให้ดูนะ แล้วก็ มาลงตรงที่จุด drop สัมภาระนะ เดี๋ยวมาดูด้านขวามือกัน เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายมือก่อน รอบนั้นมาก็มากางเต็นท์บริเวณตรง โซนหน้าป้ายนะ มาถึงตอนเช้านะ รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนวบ้างครับ ไปกลางโซนตรงนู้นนะฮะ บริเวณด้านหน้านะฮะ ติดกับสะพานก็จะเสี่ยงเรื่องของ ลิงนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้ เจ้าที่เคลียร์หมดหรือยังนะฮะ เพราะว่ารอบนั้นมาดื้อมากนะครับ เข้ามารื้อเต็นท์ บริเวณด้านข้างหน้านะฮะ กับโซนด้านข้างหลัง
ออกสว่างไป แต่ไอ้ โคมดวงกลมเราอะ
ด้านขวามือก็จะเป็นร้านสวัสดิการนะครับ ก็จะมีนี่เลย เต็นท์ เครื่องนอน เสื่อ เตาประกอบอาหารนะ วันธรรมดาก็ ร้านก็ยังเปิดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่เกิดไปวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะมากกว่านี้นะครับ อย่างเจ้าที่บอกมา จะเปิดเต็มทุกร้านเลย เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ ร้านค้าสวัสดิการครัวสามหลั่น อาหาร
โอ้ย ดูอันนั้นเอานะ
ก็มาจุดนี้ก็สามารถจดนะครับ แล้วก็วางไว้ให้เจ้าหน้าที่ ในส่วนของจุดประกอบอาหารนะฮะ ก็จะอยู่บริเวณส่วนหน้าห้องน้ำนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการประกอบอาหาร เพิ่งสร้างนะฮะ ได้สักพักแล้ว รอบก่อนมาไม่มีนะตรงนี้ แล้วก็บริเวณจุด ล้างภาชนะ ก็อยู่หน้าห้องน้ำเช่นกันนะครับ ก็อยู่หลังร้านค้าสวัสดิการนะฮะ ทั้งจุดประกอบอาหารแล้วก็จุดล้างภาชนะ ด้านในก็ร่มรื่นมาก จะอาบน้ำก็ ห้องน้ำมีสองส่วนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ ใหม่ ส่วนด้านซ้ายน่าจะเป็นส่วน รุ่นเก่านะ ก็เจ้าที่ก็กำลังทำการ ล้างอยู่นะด้านนี้ อ่ะ เรามาเจออะไรนี่ ว่าไงเจ้าหนู ไปเข้าไปลูก ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณจุดสูบบุหรี่นะ ก็ให้แยกมาอยู่บริเวณนี้เลยนะ จะได้ไม่ไปรบกวนเพื่อนร่วมเต็นท์นะฮะ ถัดมา ตามป้ายเลย จุดทิ้งขยะนะฮะ ด้านในนะฮะก็จะเป็นเส้นทางที่เข้าไปชมธรรมชาติกับน้ำตกนะฮะ จุดชมน้ำตกสามหลั่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้ ตรงที่นิ้วชี้นะ และเกิดเป็นจุดที่ น้ำตกธรรมชาตินะครับ ก็จะเข้าไปฝั่งซ้ายมือตรงตามทางไปนะฮะ ก็ค่อนข้างลึกอยู่ นะครับ แต่สามหลั่นเนี่ยน้ำตกที่มันเป็นสามชั้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาทำ แผงกั้นน้ำไว้นะฮะ มันเลยดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ และน้ำมันก็ขลังน้ำมันไม่ไหลนะฮะ มันก็ดูแบบ เหมือนน้ำเสีย แต่ฝั่งด้านเนี่ย มันจะเป็น ธรรมชาติไหลลงมานะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละว่าจะเข้าไป ตอนนี้ไม่ละ เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านหน้ากันนะ นี่ก็เดินมาจากฝั่งด้านหลังนะครับ บริเวณจุดกางเต็นท์นะ หน้าป้าย น้ำอย่างนิ่งอ่ะ นี่ขนาดมาช่วงปลายฝนนะเนี่ย โทษนะครับ จุดนี้กางเต็นท์ได้ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วมันก็กางได้แต่ว่าผมว่า คือปกติแล้วนักท่องเที่ยวอะเขาจะแบบว่า มาถ่ายรูปตรงเนี้ยบ่อย
อ๋อครับ
ครับ ก็คือผมว่าไม่ไม่ไม่กางดีกว่า
อ๋อเอาไว้เป็นจุดถ่ายรูปดีกว่า
ครับเพราะว่ามันเขา ผมเคยอนุญาตให้เขากาง จริงๆเขาก็ทำมาตั้งแต่ให้กางแหละแต่ว่า
ครับ
เหมือนคนเขาชอบมาถ่ายรูปตรงเนี้ยเขาเหมือนกับนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าขอแบบว่าไม่ให้กางบนนี้ได้ไหม
อืม ส่วนใหญ่จะถ่ายรูปกันเยอะกว่าดีครับ
ใช่ครับเหมือนก็เป็นจุดเขาเรียกว่าจุดอะไร
เหมือนเป็นแลนด์มาร์ค
เออเป็นแลนด์มาร์คใช่
แล้วบ้านหลังข้างในล่ะครับ อย่างเงี้ยเงี้ย
สามพันครับมันจะมีสองห้องนอน
อันนี้คือสองห้องนอนใช่ไหมครับ
ซ้ายขวา แบบเนี้ยเหรอ
อ่าแบบเอาแบบนี้ก่อน
อันเนี้ยอ่าหลังละหกร้อยมันก็จะมีสองห้องสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
อ่าฮะ ครับ
ครับผม
แล้วหลังใหญ่
ก็แต่ว่าแต่ว่าไม่มีแอร์นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผมส่วนหลังใหญ่อะราคาสามพันบาท
หลังใหญ่คือหลังกลาง
อ่าหลังทางนู้นน่ะ
อ่าครับเข้าใจครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ผมจะพาเดิน
มันมีสองหลังใช่ไหม
ใช่ครับสองหลังฮะชื่อว่า
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ชื่อว่าบ้านประดู่อะครับหนึ่งสองเหมือนกันเลย
อ่าอ๋อ ราคาหกพัน
อ่าราคาราคาหลังละสามพันบาท
หลังสามพันบาท
ครับก็จะมีสองห้องนอนตรงกลางเป็นห้องโถง
ครับ
ครับผมก็เป็นแอร์ทั้งหลัง
ได้ feel อีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับก็จะมีความแบบ สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือจะเยอะกว่าครับ
เยอะกว่าครับ แล้วเราเดินเข้าไปในน้ำตกตรงฝั่งซ้ายเนี่ยครับ มันไกลไหม
เขาเรียกว่ามันเป็นน้ำตกอ่าโตนลักไซตอนเนี้ยกำลังมีน้ำอยู่
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็
น้ำไหลอยู่
ใช่ครับผมก็อ่าน้ำตกอ่าน้ำตกทั้งสามที่ตอนเนี้ยก็ก็จะมีน้ำตกโตนรักไซอะที่ว่ามีน้ำเยอะที่สุด
ครับ
ครับผมก็ใช้อ่าระยะทางอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเมตรอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็น้ำตกสามหลั่นด้านในสุด
อ่าครับ
ครับก็น้ำน้อยหน่อยเส้นนู้นเพราะว่าน้ำมันมีสองเส้น
ครับ แต่ฝั่งสวยจะเป็นฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
เส้น ใช่ครับผม
ด้านซ้ายสวยกว่า
ครับเพราะว่ามันก็จะเป็นน้ำตกไหลมาจากหน้าผาแล้วก็มาลงในอ่าง
ครับ อืม
ครับผม
เห็นว่ามันเดินป่าได้ฮะทะลุอ้อมมาลงฝั่งนี้
อ๋อมันมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติใช่ครับและ
แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำ
ไม่ต้องครับ
มัน
เส้นทางชัดเจน
นะครับ เพราะรอบ
ครับผม
รอบที่แล้วมาผมเดินตามป้ายไปแล้วงง
อ๋อป้ายไอตัวป้ายใช่ไหม
ใช่ครับเหลืออีกสองร้อยเมตรอะไรเงี้ย เฮ้ย ไปถึง
ผมว่าป้ายอ่ะผมว่าป้าย
ใช่
เออ
ก็คือตอนแรกอะมันร้อยร้อยสิบเมตร ผมขึ้นไป เฮ้ย
ไม่ถึง
สองร้อยเมตร จะถึง เฮ้ยร้อยสิบเมตร เฮ้ย อะไรวะ
ครับ
ผมมาเมื่อปีที่แล้วมั้ง
ผม
ก็เลยงง
อ๋อ ป้ายบางทีมันมีเป็นลูกศรยูเทิร์นก็มี
ใช่ใช่
เพราะจริงๆมันไม่มีหรอกเพราะว่าฝรั่งมันหลงมาละไอ้ลูกศรยูเทิร์นเนี่ยงงฝรั่งงงอ่ะ
อืม
เพราะว่าปกติมันก็จะชี้ไปทางทิศไหนระยะเท่าไหร่ใช่ไหมครับเออ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ แต่ผมว่าสวยนะข้างใน
ครับผมเส้นนั้นตอนเนี้ยมันกำลังอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับ
ครับเพราะว่าน้ำเส้นเนี้ยมันมาจากทางอ่าแก่งคอย
ครับ
ครับตอนฝั่งเนี้ยอุดมสมบูรณ์หน่อยแต่ฝั่งทางน้ำตกสามหลั่นมันมันจะเป็นของวิหารแดง
อ่าฮะ ครับ
น้ำตกมาจากทางวิหารแดงอ่ะปีนี้ไม่ไม่ไม่สงสัยมันโดนไฟไฟป่ามากครับ
อืม ไม่ค่อยเวิร์ก ใช่ใช่ จะให้ดีก็ฝั่งซ้ายโอเคสุดสวยสุด
ใช่ครับ
โอเคครับ
เพราะว่าผมเห็นเขามาถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะฝั่งเนี้ย
อ่าครับ ใช่
แล้วก็เด็กๆอ่ะก็สามารถเดินได้
ใช่ครับ
ครับไอ้เส้นทางศึกษาธรรมชาติอะระยะทางมันก็อยู่ที่ประมาณสักจากตัวน้ำตกไปถึงอีกน้ำตกหนึ่งอะผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเมตรเหมือนกัน
อือฮึ
ครับ
อืมตรงวนวนลงได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มาลงตรงอ่าสำนักงาน
อ่าครับ
ครับวนเป็นลูปได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ตามนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้บอกไว้นะฮะ บริเวณนี้ก็จะไม่ให้กางเต็นท์ ก็จะเป็นจุดตั้งเก้าอี้ยืนถ่ายรูปนะฮะ เป็นจุดแลนด์มาร์คไปนะฮะ ถ้ากางแล้วแบบ โอ้โห เต็นท์เดียวที่ดูดีเลยอะ เพราะว่าวิวแม่ง วิวแม่งได้อะ เห็นปะ สวยอะ เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นด้านจุดฝั่งตรงข้ามนะครับ ของจุดลงสัมภาระนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งตรงข้ามจุดลงสัมภาระ นี่จะเป็นเส้นทางปั่นจักรยานนะครับ สำหรับใครที่ชอบปั่นจักรยาน หรือว่าชอบเดินคาร์ดิโอนะฮะ เส้นนี้ก็จัดเลย เดี๋ยวก็จะเดินตัดเข้าไปที่ลานกางเต็นท์เลยนะ ก็ยังมีจุดบริเวณเต็นท์ที่ยังโล่งๆอยู่นะครับ ก็เหมือนทำไมเขาไม่กางกันตรงนี้วะ เออ นะฮะ ฝนตกมาไม่ต้องกลัวน้ำล้นนะครับ ว่าจะมาถึงเรานะฮะ เพราะว่ามีจุด เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ จุดปล่อยน้ำออกอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้าม ที่กล้องส่องไปนะ ก็ จุดนี้ สดชื่นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวสักพักก็จะออกไปหาอาหาร ด้านนอกทาน เพราะว่าราคาที่นี่ก็ ค่อนข้างแรงนะ แต่ต้องย้ำนะครับว่า ห้ามให้อาหารสัตว์นะฮะในนี้ เหมือนลิงจะไม่เห็นแล้วนะฮะรอบนี้ รอบที่แล้วมา สองถึงสาม ตัวนะ ก็ขออย่าให้มาเลยครับ ถ้าเกิดมาก็ ตรงนี้ก็ไม่รอดนะครับ โดน รื้อของแน่นอนนะรอบนี้ เพราะมันรื้อทุกรอบที่ผมเห็นนะ ไปฮะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน เจอกันรอบมืดนะฮะ มืดแล้วนะครับ ก็ใช้ไฟจากรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ยิงเข้าไปที่เต็นท์ เพราะว่าบรรยากาศ ไฟดับนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีไฟจาก เอ่อ พี่ๆแคมปิ้งนะฮะ ของแต่ละเต็นท์ต่างๆ ดับสนิทเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเข้าเต็นท์ละ ยุงเยอะมากนะฮะ อาหารเนี่ยก็ไว้ข้างนอกนี่แหละ
บรรยากาศตอนหกโมงนะ วันนี้ก็เพื่อนขับคอร์สตามมานะฮะ หลังเลิกงาน ทางผมได้ก็มากางเต็นท์รอไว้ก่อนนะครับ มอไซค์สองคัน อีกสองคนนะฮะ คนละคัน ชิวๆ บรรยากาศ ฟ้าครึ้มๆ เหมือนจะตกว่ะวันนี้
ลานกางเต็นท์ยังไม่เต็ม เดี๋ยวน่าจะ สักพักแหละ หลังเก้าโมงสิบโมงนะ น่าจะเต็มลานแหละที่เนี่ย แล้วก็สอง ข้างทางนะฮะ ก็จะเต็มเหมือนกันนะ
ทริปน้ำตกสามหลั่นนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็มีรถเพื่อนมาตามมาที่หลังก็ให้ขนของไปให้เลยนะครับ เราก็ตีรถเปล่ากลับก็จะเบาหน่อย ก็จบทริปสามหลั่นเพียงเท่านี้นะฮะ วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากนะครับ แนะนำให้มาวันธรรมดานะฮะ แล้วกลับวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จะดีกว่านะครับ โอเคฮะ เจอใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ